พี่เป็นแลมโบ้พี่ต้องพูดว่าอะไรนะ Thailand ไอไอ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยววันนี้มาสุ่มชุดละกันทุกคนไหนๆก็ไหนๆละอ่ะมีกิจกรรมอันนี้ด้วยเรมเพจเทพอสูรโลกใหม่นะคะมากดจองด้วยนี่จองก็จะได้ตั๋วสุ่มปืนสองใบตั๋วสุ่มชุดสามใบนะคะใครที่แบบมาขอจะเติมเพชรให้หน่อยจะไปสุ่มชุดอ่าในตู้ Lucky Royale อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ต้องมาขอพี่เนี่ย จี เอ็ม เขาก็แจกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแค่มาเล่นกิจกรรมอ่ะอันนี้ทุกคนคาตานะนะคะชุดสีฟ้าแล้วก็ชุดซามูไรเซตนี้จัดมีหมดแล้วทุกอย่างจัดไม่สุ่มนะใครที่ยังไม่มีมาสุ่มได้นะกิจกรรมมันแต่วันที่สามถึงสิบมิถุนาเนาะอ่ะกิจกรรมตรงนี้นะคะแค่เปิดแผ่นป้ายสามอันก็มาลุ้นเอาว่าของที่เราอยากได้เนี่ยจะอยู่ป้ายแผ่นไหนเนาะแล้วก็มันจะมี refresh ฟรีรอบนึงจะลอง refresh เล่นไปละถ้าเกิดใครอยาก refresh ต่อรอบต่อไปก็สิบเก้าเพชรนะคะอันนี้ไม่สุ่มแล้วก็มีชุด Lucky Royale อ่ะในโซน Lucky Royale อีกอันหนึ่งที่เข้ามาก็คือชุดนี้นะคะใครอยากได้ก็มาสุ่มเนาะซึ่งชุดนี้เนี่ยจัดเอาจริงแล้วจัดมีอยู่ตัวเดียวของผู้หญิงมันมาหลายรอบแล้วแต่จัดไม่ได้สุ่มเลยรอบนี้จัดก็เลยว่าจัดจะสุ่มสักชุดหนึ่งแต่ว่าคงไม่สุ่มของผู้ชายเพราะว่าจัดไม่เล่นตัวละครชายอยู่แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยกางเกงอันเนี้ยคุณๆนะเหมือนน่าจะเป็นกางเกงแบบทรงไฮไลท์ที่เขาชอบใส่กันปะเขาชอบใส่ตัวไหนกันตัวนี้ปะหรือว่าอีกตัวหนึ่งแต่จัดว่าตัวสีขาวอ่ะสวยดีนะถ้าทุกคนดูนะคะก้นมันค่อนข้างตึงมาก <laughs> เป็นกางเกงที่ก้นตึงและฟิตเปรียมากเดี๋ยวเรามาสุ่มเอาชุดนี้ละกันซึ่งมันใช้บูปินแค่อันเดียวมาดูกันว่ารอบนี้จะหมดเท่าไหร่เนาะใช้บูปินอันเดียวก็ไม่น่าเยอะนะน่าจะสัก
Okay.
เท่าไหร่อ่ะพันหนึ่งพันน่าจะได้อยู่มั้งบูปินแค่อันเดียวเองทุกคนว่าปะทุกคนว่าตู้นี้เอาแค่แบบบูปินหนึ่งอันอะจะจะหมดเท่าไหร่ จะว่าพันหนึ่งอะพันหนึ่งเลยละกัน กดก่อนกดก่อนค่อยว่ากัน เฮ้ย เฮ้ยได้เลย เฮ้ยสองใบด้วย เฮ้ยแบบจ้างห้องด้วย โอ้ชุดนี้หมดไม่ยอทุกคนตอนแรกนึกว่าจะแบบได้ยากได้เย็นไว้กับไอ้ใบบูปินเนี่ย สุดท้ายแล้วถือว่าดวงดีอยู่นะได้บูปินมาสองอันนะคะแล้วก็บัตรสร้างห้องหนึ่งใบสองร้อยเจ็ดสิบเพชรถือว่าคุ้มเพราะว่าจริงๆบัตรสร้างห้องใบเดียวแม่งก็สองร้อยกว่าเพชรแล้วอะถ้าเกิดแบบไม่ลดราคา อะแลกเลยแลกเลยรอบนี้เรายังดีนะที่หินแปลงร่างเรามีห้าอันค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่ามันใช้ต้องสามอันแน่อะแลกเปลี่ยนเลย แดม เปิด เดี๋ยวเราไปแต่งตัวตัวละครของเราให้มันเท่ดีกว่าทุกคนคะ ใส่แต่กางเกงนะ เซตนี้จะจะใส่แต่กางเกงจะจะไม่ใส่ทั้งเซตมานะ เพราะว่าไม่ค่อยถูกใจจะเท่าไหร่ จะจะไม่พูดว่าไม่สวยนะ เพราะว่าความสวยความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเว้ย เท่ละ เท่ปะนี่ตามนี้เลยทุกคนเราจะใส่ชุดนี้ หน้าเราก็แบบเท่ๆ มีรอยสักอยู่ตรงนี้นิดนึง รอยสักรอยเพนส์ทุกคนให้ดูกางเกงตัวนี้มันฟิตจริงๆ ให้ดูตูด ตูดแน่นมาก ตูดโคตรแน่นอะ โอเค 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 ทุกคนคะจ้าดอะอยากลองเล่นไอ้นี่ดู ตาม step แบบ step ทีมแชมป์อะแชมป์โลก step ฟินิกฟอร์สนะคะ อยากลองทำตามดู เดี๋ยวเราจะลองเล่นตามเขาดูลอง set skill ที่เอาไปเล่นเหมือนของเขาเนาะ มีใครจำได้ไหมว่าเขาแบบใส่ skill อะไรบ้าง ถือปืนอะไรบ้าง เป็นคนๆเลย ฮัลโหลครับเอ้ยจำจำตอนแข่งได้ป่าว่าทีมฟินิกฟอร์สเขาใช้ skill อะไรกันบ้าง
ไม่ได้
นี่พี่กำลังย้อนดูอยู่ THECRUCH มันตัวชาร์จนี่หว่า เฮ้ย แคป รับบทเป็น THECRUCH ปะ
ได้พี่ได้ได้
THECRUCH เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้พี่เพิ่งแกะ skill ของ THECRUCH มาเว้ย THECRUCH เขาใช้โคโนวูฟล่า เคลลี่โมโค มีปะ
มีหมดเลย
โอเค
Okay.
เปลี่ยน เปลี่ยนโลด พี่พี่รับบทเป็นอะไรดีวะ เดี๋ยวพี่ดูก่อน เฮ้ย นี่ไงเนี่ย เด็กหลง เด็กหลง เด็กหลงใช้โคโน กินเห็ด โมโค แล้วก็ฮายาโตะเซฟมีปะ skill ครบปะ
ครบอยู่พี่
เออ จัดไปโลด จัดไปโลด
เอาเคลลี่ไม่ต้องเหรอ
เขาเขาไม่ได้เอาเคลลี่ไปอ่ะ เด็กหลงอ่ะ
อ๋อ
หรือว่าเอาเด็กหลงให้จอน ให้มันวิ่ง
อยู่ใช้สไนเอง
ให้มันวิ่งช้า เออ ให้จอนคอสเพลย์เป็นเด็กหลง โทษฐานมันช้า
เฮ้ย
ฉะนั้นไม่ให้มันเอาเคลลี่ไป นี่ของโจนะ เซฟเซฟรับบทเป็นโจนะเลย ใช้โคโน โมโค เคลลี่ แล้วก็แม็กซิม
โอเคพี่ครบ ครบอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน
อ้าวเหรอ ใช้ เราใช้นี้อยู่แล้วเหรอ
ก็ใช้อย่างนี้ตลอดพี่
นี่นี่แลมโบ้พี่เจอแลมโบ้ละแลมโบ้ใช้คิดคู่ใช่ไหมเอาโมโคไป เอาโคโนไป เอาฮายาโตะไป อุ้ยไม่ได้เอาเคลลี่ไปว่ะ เอ้ย จอน จอน cover เป็นเด็กหลง เดี๋ยวพี่ cover เป็นแลมโบ้เดี๋ยวคูดให้แคป cover แล้วกัน แล้วก็โจนาเป็นเซฟ
ใช่
เราจะลองเล่น step แชมป์ไง ลองเล่นเหมือนตอนแข่งดูอะ
แชมป์เขาไม่เดินแยกไงพี่
เออ เออ ใช่แชมป์เขาไม่เดินแยกอย่าเดินแยกนะว่าเดินแยกไล่ออกจากทีมเลย จอนหลง เดอะคูดก็เป็นเดอะอะไรเดอะแคปโจนะ ก็เป็นเซฟนะ อุ้ยมันก็ได้อยู่แล้ว ชื่อเก่าพวกแกอยู่แล้วว่ะ ส่วนพี่ก็เป็นจัดโบ ไม่ได้ดิ ต้องเป็นแรมจัดแรมมิน โอ้ ชื่อน่าเกลียดเป็นจัดมินเหมือนเดิมอะทุกคนดีละ ไป เกมแรกด้วยเนี่ย เอ้ย ตอนตอนแลมโบ้ตอนได้แชมป์แลมโบ้ทำท่าไหนนะ เห็นแต่เดอะคูที่แบบ เนี่ยเนี่ยยืนกอดอกอะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูแลมโบ้เลย เห็นเด่นๆก็มีคุดกับพี่เด็กหลงเลย
โอ้โหแอคแอคหล่อแอคหล่อ แอคแล้วทำไมอะใครจะดราม่า เอ้ย พี่จอนหลง พี่จอนหลงก็บินดีๆหน่อยพี่
เฮ้ไม่มีนก
เฮ้ ทีมไม่เอานกมา สุดยอด ตอนแข่งเขาใช้นกกันปะวะ
เขาไม่ใช้พี่เขาไม่ใช้
<laughs> เชื่อเลย บินไม่ถึง เฮ้ย แล้วอีกฝั่งมันก็บินไม่ถึงนะนะ โอเคพี่พี่จะเปิดกล่อง
คน
พี่จะเปิดกล่อง จะเปิดกล่อง โอ้ย จอนแย่งกล่อง ไอจอนหลงแย่งกล่องทุกคน นี่
ผมก็รักทุกคนเหมือนเดิมแหละ จุบุจุบุ
นี่แน่ เอ็ม ห้าร้อยไปเลยสเต็ปนักแข่ง
พี่จัดอินจัด
ยินดิ แม่งทีมแชมป์เลยนะเว้ย นี่ โอ้ยชื่อ นักแข่งทีมไหนเนี่ย ดูชื่อมันดิ อันนี้เราแข่งที่ประเทศสิงคโปร์นะคะทุกคน มันประเทศสิงคโปร์อย่างที่เราเห็นคือ เป็นประเทศที่ติดทะเลนะคะ ไม่ไม่แปลกนะถ้าจะมีเสียงลมแบบติดเข้ามาด้วย
แซวเหรอ
ไม่
แซวเหรอ
ไม่ได้แซว ไม่ได้แซว เอ้ยพี่จอนพี่จอนหลงศพที่ ศพที่น้องจัดยิงอยู่ข้างบนน่ะมีบาเลตด้วยพี่
Okay.
เจอสไนเลยวะ
เอ้าแกบทแกมันต้องเล่นสไนเหรอ เนี่ยมีกระสุน ไม่ ฉันรับ ฉันต้องเล่นเวกเตอร์เว้ย
เอาผมไม่ต้องเล่นสไนเลย
พี่ต้องเล่นเวกเตอร์อ่ะ
ผมบอกแล้วพี่จอนคืนนี้วันนี้ผมจะมาเล่นสไน
จะรอดไหม
แกเอาสองฟอร์มมาเพื่อนกูแลกทิ้งไว้นู่นนะ แลกไปแล้วก็ลืมดูเลยว่าตัวเองเล่นสไน
<laughs>
อินไปหน่อย
ประเด็นคือเวกเตอร์อยู่ไหนวะเนี่ย เจอเลย
เฮ้ยคนหลงตั้งเยอะตั้งแยะมันหายไปไหนหมดวะ
เอ้าไอ้ โอ้โห ไอ้จอนหลง จะไปอยู่ตรงนั้นทำไม โอ้ ถังแดง เขาให้อยู่
หลงจริงๆ <laughs> หลงมอง
มาแล้ว
<laughs>
แก๊ปเยอะแก๊ปแก๊ปช่วยกูหน่อยแก๊ป
กำลังไปกำลังไป
พี่จัดตรง
เออไปอยู่มึงจะร้องทำไม
กลาง
ตรงไหนสามแยกเหรอ
นี่
ไม่ขึ้นบ้านกลางมาแล้วตัวนึง
พี่จัด
อะไร
ถ่ายยาหน่อยพี่ถ่ายยา
มึงจะเอายาไปหมดเลยไม่ได้นะไปตัวชาร์จฮัลโหลไม่มียาสักก้อนมีสองก้อนแล้วให้มึงเนี่ยโอ้ ป้านี่
เดี๋ยวเราค่อยไปหากันใหม่ ถือว่าทำให้อินเกมได้มียาที่จะได้ไปต่อ
โอ้ย อย่างชอบเลย
ไม่อยากแบบทรงตายอะไรอย่างเงี้ยตายทรงในรถเลย
ตอนแข่งนี่แบบโคตรโคตรอยากรู้เลยอะเขาถ่ายยาเพื่อนแบบนี้ป่าวะ
เสื้อแดงปะ
โหแน่นอน
เอ้ยแคปเพื่อนโดนเพื่อนโดนจอน
มันโดนตรงไหนอะ
กำลังไปกำลังไป
ไหลรัวๆเลยเนี่ย
ตรงไหนวะไอ้แคปตรงเรือเหรอ
เฮ้ยบอกจุดดิเฮ้ยบอกจุดดิเฮ้ย
มันไม่บอก
มันเพื่อนมันยังไม่เห็นไง
โดนยิงตรงไหนมันล่องหนเหรอ
เออดูเนี่ยเห็นแล้ว
ไหนอะตรงไหนไม่เห็นเลย
พอปลูกนุ่น
ฝั่งเรือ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 
ไปไม่ได้ไปไม่ได้โล่งเกินโล่งเกิน
มันวิ่งแล้วพี่
เอ้ยข้างหลังมีเหรอ
ข้างหลังมีเหรอ
ตรงตรงจุดชุบทำไมแท็กขึ้นน่ะ
ไม่ เห็นเหรอไม่เห็น
นี่ไปดูหลังต้นไม้นี่
พี่
มาละ
ดาวแล้วพี่จอน
ตายตายต้นไม้ดาวดาวนี่ดูดู
ไหนวะยังไม่เห็นสักคนเลย
เขตเพาะปลูกพี่
ไอจอนหลงหลงแล้วนะดูดิดูดิดูดิ
เพาะปลูกเพาะปลูกไม่ไม่ไม่อ้อมอ้อมอ้อมดูให้อ้อมดูให้ไม่ตายไม่ตายมันปีนสูง
โอ้โห เดี๋ยวขึ้นมาดูให้
มาเลยมาเลย มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เดินไปคนละทางแล้ว
เอาตอนแข่งก็ต้องดุดันด้วยดิ
ใช่เราต้องดุดันด้วยดุดัน
อ่าได้
inner ต้องมา เนี่ย inner ไม่มาแบบหงอมแหงมมากเลยอะ
พี่จอยก็หน่อมแหนม
เออ
ไหนวะ
หงอมแหงม
เฮ้ยเจอรถเจอรถเจอรถพังรถแล้ว
จะ
รถพังรถพังรถพัง
คนอยู่ไหนล่ะ
มันยิงรถ
กินไม่ได้
แล้ว
นี่
เอ้า
กูจะไปยิงรถมึงไงนะ
เอ้า
เฮ้ยชุบเฮ้ยมันชุบกันโหลมันชุบกันเร็ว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 
เออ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 
เออไปดิไปดิไปดิ
มันชุบกันมันชุบกันเร็ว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 ทีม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 
วิ่งอยู่ไม่มีแคลรี่
ขาล่มขาล่ม
เห็นยังเห็นยัง
ดาว ดาวอีกหนึ่ง
เราจะรัดเพื่อนทำไมวะ
เอ้าล่วงล่วงนะล่วงนะล่วงนะ โอ้ไม่นะ เซฟนะ
เอ้าผมชาร์จผมชาร์จไม่ซ้อนทีมไม่ซ้อนเลย
ไม่ซ้อนอยู่หลังคา ทำไมรถโยมัน
เอ้า
เอาทีมทีม
ทิ้งไว้ซ้อนทิ้งไว้ซ้อน ชุบด่วนจะเบาสไน
เฮ้ยชูไม่ได้ได้ข่าวว่านักแข่ง
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโกง ไม่เป็นไร
เก็บ
มีคน
เราโกง
เสียงใคร
เก็บยา
เราโกง
ขอก่อน
มีไม่ไม่มีคนเก็บยาตกไปหมดแล้วเนี่ย
ขอก่อนละกันเก็บเสียงของใครไม่รู้
เดี๋ยวไปตู้ให้
เออเออเอาไปก็เอาไปแต่แต่เอายาลงไปเลย
เนี่ยมีรถสองคันไปไปนี่มาเอาของเราไปนี่มากัน
แค่นี้แหละ นี่ครับ
เพื่อนยังไม่ทันเกิดมึงจะไปบีมาแล้วฮัลโหล
นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศสิงคโปร์ก็ พัดลมลมก็จะแรงอยู่แข่งกับสิงคโปร์แถวชายหาด
ก็สิงคโปร์เป็นประเทศติดทะเลนี่
เฮ้ยมีตัวพี่นะ
ตรงไหน
ชนชนชน
ถามจริง
อ๋อ
ศพกูมียาอยู่แปดกล่องทำไมเหลืออยู่กล่องเดียว
มานี่มานี่มานี่เอ้ย
เขาให้แลมโบ้เดินเหรอวะหรือยังไงเนี่ย
จอนพาผมเข้าวงก่อนเถอะพี่
เออเชื่อดิ
มารับหน่อยดิไม่มีแคลรี่ฮัลโหล
เอาพี่จันรถอ่ะ
ไม่มีไม่มีรถตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่เลย
เออ แลมโบ้ตอนเราดูแข่งนะทุกคนแม่งวิ่งอย่างไวเลยทำไมเราวิ่งอย่างเต่าเลยวะ เฮ้ยเพื่อนโดน
ตรงไหนพี่จอน
สะพาน อยู่หน้าหัวสะพาน
เอ้า
ตายเกิน
โอ้ยมึงรอด้วย ไป
อ้าว
นนเทพนนเทพเราเป็นนนเทพกัน
ดาวเลย ดาว
เอ้ยเพื่อนเพื่อน จอหลงจอหลงนนเทพดิเฮ้ยมุมเราอะมุมแชมป์อะ
แต่เอื้อมบ่ถึง
เฮ้ยมีรถจอดมีรถจอด มีคนมีคนชนรถชนรถ
ดาว
ข้างหลังข้างหลังอีกข้างหลังอีก
หลังจะดาว ดาวดาวสองดาวสองหลังดาวสองทีมดาวสองแล้วทีมทีมทำอะไรอ่ะทีมไม่มาโอ้โห
สวย
มาแล้ว <laughs> วิ่งแบบใหม่ด้วย
คิดคู่ทีมคิดคู่ทีม
เฮ้ยของเราของเราของเรา
คิดคู่ทีมคิดคู่คิดคู่
มานี่มานี่
ทีมขึ้นรถเลยทีมทีมต้องการ
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้รูทของเลยเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนแป๊บนึง
ทีมทีม
ไปเฉยก็ไม่ปลอดภัยไปพี่จอนดีกว่า
ไม่ได้บอยมา
มาแล้วมาแล้ว ยังยังไม่ได้นั่งทีมแป๊บนึง
ทีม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 เลยโคชินกโคชินก
ไปคิดคู่แล้วมาสเต็ปแชมป์
เกมไม่สั่งเลย ทีมเกมมาสั่งหน่อยดิจอนกินนายอ่ะหลงจอนอ่ะ
จอนหลงจอนหลงหลงจอน
เฮ้ยจอนจอนต้นไม้หน้าตัว
เฮ้ย
มันแอลมันแอลมันแอล
ชนโลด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 
ดาวยัง
ตายตาย
หมด
ไปโลดไปโลดต่อเพื่อนต่อ
มีตัว จะดาวแล้วจะดาวแล้ว
น็อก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  นู่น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 ป้อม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 
อยู่ไหน ป้อม ทีมทีมป้อมหน่อยทีมป้อมหน่อยสองคนนะทีมป้อมหน่อยโหลโหลโหล เข้าเลยเข้าเลย ที่ป้อมเลยที่ป้อมเลย
อ้าวเฮ้ย
ป้อมฝั่งนู้นมี
ขึ้นเลย
ขึ้นไงแต่พี่ป้อมฝั่งนู้นมี หัวแตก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 
จ่อดิจ่อดิ จ่อโร่ดิจ่อไอวอไอวอ
จอดแล้ว เร็วสิป้อม
โดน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 
พิกเตอร์ไม่ขึ้นหรอพิกเตอร์
ตุ้มดาวหมดหมดหมดดาวหมด
โอ้ขึ้นไม่ทันนะขึ้นไม่ทัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปต่อไปต่อไปต่อเราต้องไปต่อ เราจะห่วงชุบไม่ได้เราต้องไปต่อ
ไปโลดไปโลดไปโลด
อ้าวสปอร์ตไปไหนแล้วกลายเป็นรถคันนี้
<laughs>
เอาสปอร์ตอยู่ข้างล่างซ้าย
เอ้ยข้างล่างพี่จัดโดดโดดโดดขวาโดดขวาพี่ไปออกซ้ายขวาไปพี่ออกผมออกซ้าย
อุ้ยอุ้ยปะโทอยู่เสาก็ไม่บอกสวยสวยสวย
ดาวดาวจะดาว ดาว
สวยทีมสวย ลาก่อนจอนหลง เราจะทำที่เหลือให้ดีที่สุด
พี่จัดพี่จัดเราต้องไปต่อพี่จัดพี่จัด
ไปต่อไปต่อไปต่อหลอกด้วยเราด้วย
ซอยเนี่ยซอยให้เนี่ย
กำลังไปกำลังไป ชนเลยชนเลยน้องชนเลยน้อง
จะดาวจะดาว
หลังปั๊มหลังปั๊ม
จะดาวแล้วจะดาวแล้ว
ไม่ดาวที
ดาวหมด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 
มา ดูดันดูดันเฟรนส์
ย้อนดูสไลด์ผมสะโพกซ้ายโคตรคม
นู่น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 หน้าโรงงานหน้าโรงงานเพื่อนหน้าโรงงาน ไอ้หมดไอ้หมดไอ้หมด
ยาคุณย่า ให้กลับมาหน่อยให้
วู้ฮู้ ฮ่าฮ่า แอ๊ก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  ฮ่อ เชี่ยโคตรเหมือนเลยอ่ะ เสียอย่างเดียวตัวตัวใหญ่ไปหน่อย ไง โอ้จอหลงไม่ดุดันเลยอ่ะจอหลง กลับมาเล่นปกติไม่เอาสเต็ปนักแข่งแล้วได้ไหมเฮ้ยช่องแชทถึงกับแบบขอร้องอ้อนวอนกันขนาดนี้เลยเหรอมันดุดันเกินไป ไอ้เต้า ทำได้